สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาดูบ่อนะครับ แก้วพูนทรัพย์นะครับ บ่อตกปลาแก้วพูนทรัพย์นะครับ ที่บ้านเมงนะครับ ตอนนี้นะครับ วันที่1 กุมภานะฮะ เราได้ปรับปรุงบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ตลิ่ง นะครับ เอาแบ็คโฮเล็กนะครับ มาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับดูตลิ่งฮะ นะ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวนะฮะ ก็คือยังไม่ตัดหญ้านะครับ ตรงขอบฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เรามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ วันที่7วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภานี้นะฮะ มาเจอกันครับ ท่านละ300นะฮะ300 บาท แบ่งมาเป็นรางวัลนะครับ แบ่งเป็นรางวัลอยู่ที่50 บาทนะครับ50 บาท แล้วก็รางวัลที่1 2 3นะครับ แล้วก็มีรางวัลปลอบใจนะครับ รางวัลที่4ที่5นะครับ แต่ไม่มีถ้วยให้นะครับรางวัลที่4ที่5นะครับ แล้วก็ รางวัลก็ลดหลั่นกันมานะครับ หักจาก50 บาทนี่นะครับ ยังไงนะครับ ท่านใดที่ นะครับว่างนะครับ เรามาร่วม นะครับ เรามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ วันที่7นี้แน่นอนครับ ทีมงานนะครับ บ่อตกปลาแก้ว พูนทรัพย์นะครับ พร้อมต้อนรับทุกท่านนะฮะ อาหารเครื่องดื่มมีพร้อมนะฮะอาหารเครื่องดื่มมีพร้อม ไม่ต้องห่วงนะครับ ราคาเป็นกันเองด้วยนะครับ ราคาตามท้องตลาดเลยนะครับเลยจัดไว้ให้ท่านนะครับ ยังไงเรียนเชิญนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะฮะอันนี้ฝั่งตะวันตกบ่อนะฮะเนี่ยฮะ นี่ฮะ ฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออกนะฮะนี่ฝั่งตะวันออก ครับนี่ฝั่งตะวันตกนะครับ สายยาวนะครับ ทิศเหนือกับทิศใต้เราจะแบ่งไว้ให้นะฮะ ยังไงมาเจอกันครับ
เขาก็เอิ้นแม่จ้อยเขาก็เอิ้นแม่เลี้ยนเขาก็เอิ้น
เนี่ยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมงานเราทีมงานคุณภาพครับ เจอกันครับ